สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาชมตะโก ต้นหนึ่งนะครับซึ่ง ทำการขุดมาจากป่านะครับเป็นระบบรากนะครับแล้วก็ ทำการเลี้ยงดูที่กะละมังใบนี้นะครับค่อนข้างนานมากแล้วนะครับดูจากการผุกร่อนของกะละมังก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับนี้สำหรับไม้ต้นนี้นะครับเราก็ มีการทำต่อ นะครับจากป่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชี้ก่อนนะครับลักษณะที่เดิมที่มาจากป่าเนี่ยมีแค่ส่วนแค่ข้างล่างแค่นี้นะครับส่วนที่ทำเพิ่มเติมเนี่ยก็มีการเลี้ยวหลบมาทางนี้ในลักษณะนี้นะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมนะครับก็มีความตั้งใจอยากจะทำให้ไม้ต้นนี้นะครับออกมาในรูปแบบของ ไม้ทรงคลาสสิกนะครับเพราะว่า ไม้ทรงต้นหรือไม้ อื่นๆเนี่ยมันมีรูปแบบหรือคนทำกันเยอะแล้วนะครับก็เลย ทำการฉีกแหวกแนวจากเดิม ให้ไกลลงไปอีกนะครับเพราะว่าเราจะได้รูปแบบใหม่นะครับแล้วก็ เป็นต้นแบบนะครับให้กับน้องรุ่นใหม่นะครับได้พิจารณาดูนะครับในส่วนต่างๆเนี่ยเราได้ทำการตัดทดไปแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการสร้างรายละเอียดส่วนชั้นอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกส่วนนี้เราก็สร้างตามความรู้สึกของเรานะครับให้มันเกิดความพลิ้วไหวนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยไม้ต้นนี้ก็จะมีพุ่มจบในลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้ายังไง มีพัฒนาการอะไรเนี่ย ก็จะ นำมา ให้เพื่อนๆชมกันใหม่ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม้มันเป็นในลักษณะของการทดกิ่ง และก็ไล่ข้อนะครับดังนั้นเนี่ยไม้ประเภทนี้ มันจะให้ พัฒนาการที่ช้านะครับเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับไปการ ตัดเบรกหรือ ไปตัด พัฒนาการมันออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องสร้างพัฒนาการใหม่นะครับบริเวณที่เราตัดนะครับก็ ลักษณะของตะโกนะครับเพื่อนๆครับ การแทงยอดหรือแทงอะไรกันต่างๆเนี่ย มันจะแทงมาชุดใหม่นะครับบริเวณขั้วใบตรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียกใบอันนี้ขั้วใบนะครับถ้าเกิดว่าเด็ดขั้วใบออกปุ๊บมันก็จะแทงชุดใหม่ออกมานะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องทำการเด็ดนะครับเด็ดใบและก็ตัดตำแหน่งที่ เราคิดว่าเราต้องการที่จะให้ออกก็คือ มันมีความตั้งใจอยากจะให้ออกยอดใหม่ที่ใบนี้ แล้วก็ส่วนรายละเอียดของกิ่งที่เราจะทำในชั้นต่อไปเนี่ยเราต้องการให้ออกแค่ใบนี้ นะครับส่วนตรงเนี้ย ใบนี้นะครับเป็นกิ่งของชุดหลังที่เราจะหลบ ไปนะครับใส่ทางด้านหลังแทนนะครับเพื่อที่จะสร้างชั้นรายละเอียดทางด้านหลังต่อนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งมันอยู่ตรงกันข้ามกับใบนี้นะครับสิ่งสำคัญคือ3ใบนี้เท่านั้นอย่างที่เหตุผลที่ผมกล่าวถึงนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับกับสิ่งที่ผมได้กล่าวถึงนั้นมันจะเป็นจริงหรือไม่นะครับว่ามันมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการแทงกิ่งมาจากขั้วใบจริงหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวผมตัดตัวเนี้ยไปได้ประมาณวันสองวันละ ก็เดี๋ยวให้ไม้ปรับตัวอีกนิดเดี๋ยวผมก็จะ ใช้กรรไกรตัดที่บริเวณขั้วใบตรงนี้นะครับออกไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาเฝ้าสังเกตกันอีกทีนะครับว่า มันจะแทงตาหรือแทงอะไรมาบริเวณที่เรากล่าวถึงหรือไม่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เรียนรู้กันต่อไปนะครับ ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์อะไรนะครับ ก็เกิดขึ้นจริงบ้างไม่เกิดขึ้นไม่จริงบ้างอันนี้ก็ ไปวิเคราะห์กันนะครับเพื่อนๆครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่พูดแล้วเป็นจริงก็ล่นระยะเวลาความรู้กับน้องใหม่ได้นะครับเพราะน้องใหม่เนี่ยก็จะได้ปฏิบัติตามหรือพิจารณาตาม ด้วยเวลาที่สั้นลงนะครับก็จะได้มีความรู้มากขึ้นนะครับ ไว้พบกันใหม่ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ